สวัสดีค่ะพี่พีนะน้องบิวจะมาแนะนำสูตรอาหารนะคะ ที พี พี ทุกคนนะคะใช้แล้วต้องติดใจใครเลี้ยงแม่พันธุ์ไม่มียาไม่ต้องกังวลเราใช้อาหารข้นผสมกากแป้งข้าวโพดตกโลห้าบาทวะซึ่งคุ้มค่าแล้วก็แม่แม่พันธุ์อ้วนไม่เป็นมันนะคะให้น้ำนุ่มดีแถมโลกวัวเล็กๆก็กินได้เซ่ห้าเดือนยานุ่มกินได้ทั้งหมดนะคะต้องใช้สูตรตามน้องบิวดูนะคะน้องบิวรับประกันได้ว่าช่วยลดต้นทุนแถมหัวอ้วนดี คือใช้ได้ทั้งแบบทั้งวัวขุนแล้วก็แม่พันธุ์ใช้สูตรนี้เลยค่ะอันนี้น้องบิวไซไปเลยนะคะไซอาหารไซข้าวโพดเนี่ยไปซ้ำคั้นเลยคือปกติอะค่ะจะไซแบบนี้ค่ะไซอาหารคนเนี่ยค่ะหนึ่งคั้นอันนี้น้องบิวลอยไซไปเลยนะคะหนึ่งคั้นต่อข้าวโพดเนี่ยค่ะห้าถ้าเลี้ยงแม่พันธุ์ นะคะอันนี้เลย อันนี้บิวไซไปซ้ำแล้วนะคะ คือเราตัดกับอะไรก็ได้ค่ะหนึ่งต่อห้าพี่จ๋า ถึงตัวนี้มันดีตรงที่ว่าหนึ่งเป็นกากแป้งข้าวโพดที่ว่า คือ หอมมากให้รสชาติดีถ้าพีพีคนไหนที่เขาชิมอะค่ะเขาก็จะชิมเนี่ยแต่ริมเนี่ย ถ้าเรากินก็ไม่ค่อยร้อยนะแต่ถ้าวัวกินนะเห็นวัวชอบนะคือมันจะให้คนเขาเรียกบางเจ้าเนี่ย ติดปากบางเจ้าก็มิ้นเปรี้ยวบางเจ้าก็ออกสีดำแต่ของเราเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหอมกลิ่นคือตั้งไว้นานกับไม่ได้เขาเรียกว่าตั้งไว้นานกับยังคงสภาพความอร่อยของกากแป้งข้าวโพดนี่แหละค่ะพี่ไซไปเลยห้าหนึ่งต่อห้านะคะถึง มีแมววัวใช่ไหมพี่ซ่าแบบนี้เลย เนี่ยค่ะนางย้ำนางย้ำแบบเนี้ย คือแมววัวเขากินดีมากอะพี่ ที่บิวเลี้ยงแม่พันธุ์ทุกตัวค่ะพี่พี่เห็นไหมบางตัวที่ข้ามาที่ฟาร์มแม่พันธุ์เราอะค่ะพร้อมมากพอปีมาอีกรอบหนึ่งพันไปประมาณสักสิบสิบห้าวันโอ้เป็นน้ำเป็นนวลซึ่งน้ำนุ่งออกดีอ่ะพี่ เนี่ยค่ะพี่ทราบแบบนี้เลย ย้ำย้ำย้ำคลุกคลุกคลุกกันนะถ้าใครเลี้ยงอะไรตัวแนะนำให้จ่ายเครื่องได้นะคะมีเครื่องให้จ่ายด้วย เดี๋ยวน้องบิวพาไปดูเครื่องอีกที่นะ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบ เลี้ยงไม่ขี้ตัว ทำไมต้องใช้สูตรนี้พี่โลไม้การใช้สูตรเนี่ยค่ะมันลงตัวพอดีพอกากแป้งข้าวโพดตัวเนี่ยค่ะมันจะมีความเป็นมาดเขาเรียกไม่เปียกไม่แห้งแต่เป็นมาดช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักของแม่พันธุ์ซึ่งมาใช้กับหัวอาหารเป็นผงนะคะแนะนำให้ใช้หัวอาหารเป็นผงเพื่อจะได้ ผสมกับข้าวโพดแล้วเขาจะเปียกแห้งแล้วก็วัวกินดี เนี่ยค่ะเดี๋ยวบิวย้ำให้ดูนะคะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งต่อห้านะคะตกโลห้าบาทว้าเท่านั้นเองห้าบาทกว่าๆพี่หาที่ไหนล่ะจ๊ะ เลี้ยงแม่พันธุ์ขนาดเนี้ย โอ้พี่น้องบิวชอบอะบิวว่าคือพอเราเศร้าเองบิวก็ยัง ก็เรียกว่า ให้ความให้ตัวนะเนี่ยค่ะพอสมเลยจากที่มันมัดมัดอะพี่จ๋าจากที่มันมัดมัดใช่ไหมพี่ดูเลย เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นผงแบบนี้เลย จากที่เมื่อกี้มันมัดมัดพอมันได้เจอกับมันได้เจออะหัวอาหารคอนเข้าไปอะค่ะมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมเป็นผงลวนเป็นผงลวน นี่ถึงแม่พันธุ์จะไม่กินดีได้ไงอะพี่ถึงแต่ตรงไหนเป็นก้อนเราจับย้ำมันเนี่ยอ่าไอ้นี่คือได้สูตรของแม่พันธุ์ชั้นดีเลยนะคะ ซึ่ง ถ้าว่าพีพีบางคนมีเครื่องอะค่ะถ้าพีพีจ๋าพีพีมีเครื่องแบบน้องบิวเนี่ยเลี้ยงวัวคุ้นจำนวนมากพี่ใช้เครื่องนี้ผสมเลยค่ะ การผสมด้วยเครื่องเลี้ยงวัวเกินสิบตัวค่ะมันจะได้ความละเอียดแบบนี้ เออมันจะได้ความละเอียดแบบนี้เลยพี่จ๋า เนี่ยค่ะมันจะได้ความละเอียด นี่ แต่สำหรับพีพีทีว่าเลี้ยงวัวคุ้น แค่ตัวซ่องตัวน้องบิวส่งให้ทั่วประเทศนะคะพี่ชายสุดนี้ได้เลยค่ะเลี้ยง วัวคุ้นซ่องตัวสามตัวพี่ย่ำมือพี่ชายสุดนี้เลยพี่ตักอาหารคนเลยค่ะขันหนึ่งนี่ อาหารคนในนี้ก็จะผสมมันแป้ง แป้งวะแป้งกักแป้งข้าวโพดล่ำต่างๆไว้เซ็ตสิ้นหมดเลยพีพีไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มไปเลยนะคะเพราะว่าสูตรของเราคือมันเด็ดดวงจริงๆแล้วนะคะถึงกับพี่ใส่ไปเลยนี่หนึ่งถึงกับใส่กักแป้งข้าวโพดอะค่ะสอง ไอ้นี่ค่ะเลี้ยงวัวคุ้นตกโลหกบาทห้า ทางนั้นนะจ๊ะ นี่ค่ะเลี้ยงวัวคุ้นนะคะ ตกกิโลหกบาทห้าใส่ไปเลยค่ะหนึ่งสอง รีวิวให้ดูทุกวันพี่จะได้เลี้ยงเป็นทำเป็น นี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งสอง แค่นี้เองพี่ เหมือนเดิมจ้าคลุกคลุกซาวซาวย้ำย้ำค่ะขยี้ขยี้ปี้ปี้ป่นไปเลยจ้า นี่ค่ะ เพราะว่าทำไมถึงผสมอัตราแบบนี้เพราะว่าการเลี้ยงวัวคุ้นนะคะมันจะ ต้องใช้อัตราการเลี้ยงเนื้อมากกว่าการเลี้ยงแม่พันธุ์ใช่ความเข้มข้นของอาหารคนนะคะมากกว่า ถ้าว่าบางคนบอกว่าเนี่ยเออทำไมไม่เป็นหนึ่งห้าพี่คะเราต้องเข้าใจความเป็นจริงกันเราเลี้ยงวัวคุ้นระยะสั้นอัดเต็มทีเราไม่ได้เลี้ยงแม่พันธุ์ ที่ต้องใช้เวลานานๆเราเลี้ยงวัวคุ้นสามเดือนสี่เดือนปล่อยขายโปรตีนอาหารเลยเลยสำคัญความเข้มข้นของอาหารเลยสำคัญมากจ้าไม่ต้องเสียดายนะคะให้วัวอ้วนดีเราได้กำไรก็คือจบค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้น้องบิวส่งทั่วประเทศนะคะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่งโซนอีสานโซนเชียงใหม่โซนเพชรบุรีประจวบระนองภูเก็ตสุราษฎร์ ทักมาได้หมดเลยค่ะหนักคงหนักข้นอะไรได้หมดน้องบิวส่งอยู่แล้วนี่นะคะเราทราบไปนี่เลย อ่า มันจะได้เขาเรียกว่าได้สีได้ความเข้มข้นมากว่าการเลี้ยงแม่พันธุ์ อ่านี่ค่ะ ปีแรกเลย ก็เรียกว่าได้ได้แป้งได้ความเป็นเนื้อมากได้ความเป็นแบบ พอวัวอาหารคนเขามากว่าค่ะเขาจะได้ความเป็นเข้มข้นมากว่านี่พี่เนี่ย เห็นไหมวัวจะไม่ชอบได้ไงนะคะ สูตรนี้พี่ถักห้าน้องบิวเลยมันดีจริง ๆ มันเด็ดดวงจริงๆอ่าซึ่งเดี๋ยวน้องบิวพาไปดูว่าวัวเรากินจริงๆไหมไปชมกันค่ะ